มาแล้วครับผม ตัวแรก ตัวแรก โอ้ หนูใหญ่ครับตัวนี้ พี้ ใส่อยู่พี้เด้อ เพิ่นออกมา จอดอยู่พี้ครับพี้ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแลงๆ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วเด้อครับผม เลิกงานมาค่ำเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย ค่ำมืดปืดตา พาเอฟซีออกมาใส่บ่วงคือเก่าครับ มาหาหนูไปขั่วคือเก่านั่นล่ะ เป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม ผมอาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะครับเด้อ ผมอาจจะได้ฟ้าวใส่บ่วงไปเลย เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นนำกัน พุ้นละ มื้ออื่นเช้าทีเดียวเลยเด้อครับผม มื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งนำกันทีเดียวเลยครับ ไป ไล่ใส่บ่วงก่อนครับ เดิกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศเช้านี้ โอ้ย ลมแฮงเด้อครับเด้อ เอฟซี พาเอฟซีออกมายามบ่วงหนูครับผม บ่วงใส่ไว้เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ ครับ ผมออกมาใส่ ใส่แล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งครับ ใส่บ่วงประมาณ 40 หลังครับ ทางหนูก็หลายอยู่ ทางเก่าทางใหม่นั่นล่ะ ครับผม เช้านี้เฮาไปเลาะเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใด จักตัวบ่ หมานหรือบ่หมาน เจ้าทางลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกให้หลานมันหมานเนี่ยเด้อ หลังแรกยังเงียบอยู่ ผมบ่ทันได้เก็บออกเด้อครับเด้อ ผมจะใส่ไว้นี่ก่อน ผมก็เฮ็ดบ่วงมาอีกอยู่ประมาณ 10 กว่าหลังนี่ล่ะ บ่วงยาง มาใส่เพิ่มไว้อีกครับ เทียหมานตืมกันอีกเนาะ ใส่ไว้ครับผมเพื่อ สิหมาน หาหนูไปฝาก ผู้เฒ่าครับ <laughs> อาเจียผู้เฒ่าเพิ่นมายามเนาะ ทางบ้านผมบ่มีหนูครับปีนี้ เลยต้องหาไว้ฝากพอ ผมใส่หนีจากหลังก่อนเด้อครับเด้อ ทางเก่าครับส่วนหลาย โอ้ สิหมานหรือบ่หมานเนาะครับ ผม บ่หมานจังไดก็ หรือว่ามาเล่นทงเล่นหน้านำกัน บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ หาอยู่หากินเนาะ บอกบ่ถูก <laughs> สิหมานหรือบ่หมานก็ได้ ของหมู่นี้ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ ส่วนหลาย ภาวนาว่าให้มันหมาน โอ้ลมแห้งจักหน่อยนะครับผมนะ เสียงลมมันจะรบกวนจักหน่อย ออกบ่บุหนูก็ได้ลมแห้งปานนี้ อู้หลังนี้ ลวดหาย เนาะ โอ้หลังนี้ เตะอยู่ครับผม แต่ว่าบ่วงหลุดไปเลย สิแม่นเส้นใหญ่โพดนี่ลวดเบอร์14ครับ หนูอาจจะตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะใส่ไว้ไหมครับ ยังเงียบยังนิ่งอยู่ครับผม เห็นลันอยู่สองสามหลัง หนูน้อยครับแล่น เหยียบบ่วงเด่น ลวดผมมันมีทั้งเบอร์14เนาะแล้วก็เบอร์12 13ก็มี ใส่ปะปนกันไปเลย ลวดเก่าครับเบอร์14ผมบ่คันได้เปลี่ยนใหม่ หนูมันเริ่มลาปีแล้ว ลวดมันอาจจะแข็งโพดเนาะ ต้องเปลี่ยนลงมาเป็นลวดน้อยลงครับ ไปเบิ่งนำกันก่อนครับผม ยาวๆเลยเนาะ อีกประมาณ 20 หลังนี่ก็เบิดละ บ่วงผม เหลือบ่หลายดอก นี่ นี่ ลมแฮงว่าซั่น นี่ก็นิ่งครับ จักตัวบ่ คือบ่น้อ โอ้ นี่จั่งซี้ครับ นี่ก็เตะพับบ่วงไปซื่อๆครับ บ่เข้าครับผม ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าไปนำกันเนาะ เมื่อวานก็ได้ คือเห็นบ่ เงียบโพด ทำไมเงียบคักแท้ สิเบิดแล้วครับผม บ่วงก็เหลือบ่หลายแล้วครับเด้อ เอ้ย ว่ามันสิหมานแน่ว่าซั่นดอกอะ พุ้นน่ะ หนูก็บ่ขี้ร้ายแหม มันทางเก่าบ่ โอ้ย แล่นเหยียบบ่วงเล่นไปซื่อๆ ครับผม เอ้ย บ่ได้จักตัวเลยครับผม เช้านี้บ่หมานเลย <sighs> ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ การหาอยู่หากินก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเป็นเรื่องธรรมดาครับผม จั่งมาหาใหม่ครับ จั่งมายามใหม่ ผมบ่ทันได้กู้ออกครับ จั่งมาลุ้นเบิ่งนำกันอีกจักรอบหนึ่งก็สิมื้อแลงพุ้นล่ะ จั่งมารอลุ้นนำกัน เป็นจั่งใด รอบเช้าก็บ่หมาน เอามาใส่เพิ่มอีกประมาณเกือบ 20 หลังพุ้นล่ะครับ มันเป็นทางหลายอยู่ครับผม ทางหนูกะทางเก่าๆ นั่นล่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนำกันอีกจักรอบหนึ่งครับผม ช่วงแลง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีรอบเช้าครับผม เช้านี้พาเอฟซีออกมาเลาะยามเบิ่งหนูครับผม ใส่บ่วง ใส่บ่วงไว้เมื่อคืนนี่เนาะ โอ้ หลังนี้มีอาการเด้ครับผม แต่ว่าบ่อยู่ ตีบ่วงหลุดไปแล้ว สิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะ สิเป็นจั่งใด ทั้งบ่วงยาง ทั้งบ่วงซิ่งครับผม ใส่ร่วมๆ กันไปเลย เมื่อคืนนี่มาอยู่ครับผม บ่ได้จักโต คืนก็ได้ มีจักตัวจักแต้มเลย มาเบิ่งนำกันว่ารอบเช้าสิเป็นจั่งใด ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งเล่นนานำกันนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว มีสมุนมานำแล้วครับผม เช้านี้ ที่หมายนี่อยู่ใกล้บ้านครับผม ก็เลยย่างลัดท่งออกมาเลย สมุนเห็นแล้วก็แล่นนำก้นมาตัว ทางเก่าครับผม เดี๋ยวเบิ่ง ทางหนูเก่า มีโตแล้ว เดี๋ยวผมไล่ยามไปก่อนก็แล้วกันเนาะ หลังใดถืกหลังใดมีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ มาแล้วครับผม ตัวแรก ตัวแรก โอ้ หนูใหญ่ครับตัวนี้ พี่ ใส่อยู่พี้เด้อ เพิ่นออกมา จอดอยู่พี้ครับพี้ เอ้ย ว่ามันสมุนเห่าอีหยัง โอ้ ยังอุ่นๆ อยู่ครับผม อุ่นๆ อยู่ ทางเก่าๆ อยู่นี่ ผมว่ามันบ่มี ไป ลุ้นกันต่อครับผม ได้มาแล้วหนึ่งตัว เป็นหนูแม่ครับ ว่าหั่นนี่ ตัวใหญ่เลย มีตื่มกันอีกบ่ ยามบ่วงมาก็หลายหลังแล้วครับ เหลือบ่พอ 20 หลังดอก สิหมานตื่มกันอีกบ่ จักสองสามตัวก็ยังดีเนาะ เช้านี้ โอ้ ย่านบ่ได้จักตัวอยู่ พุ้น สมุนแล่นลัดหน้าลัดหลังอยู่พุ้นครับ ยามบ่วงซอย หาหนูเก่งนะครับผม นายพรานน้อย เอ้า โอ้ หลังนี้ นี่ก็ลั่นอยู่ครับ บ่อยู่ อิหยัง เบิดแล้วครับผม บ่วงใกล้สิเบิดแล้ว เหลืออีกบ่กี่หลังครับผม เฮ้ย สิได้ตัวเดียวอีหลีนี่บ่ ไม่ต้อง อันนี้ก็เป็นตามีหนูแล่นอยู่ครับผม ถืกเบิดแล้วครับผม บ่วงก็มีฮอดมาแค่นี้ครับ บ่ได้มาตื่มอีกเลย ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะครับผมเนาะ ได้มาตัวหนึ่งอยู่ ใครก็บ่ได้หยังครับผม เช้านี้ จั่งใดก็ขอฝากเอฟซีจักหน่อยครับผม ฝากเอฟซีทุกท่านซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ผมจะมีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีเนาะ ถือว่าหมานอยู่ จั่งกลับมาลุ้นนำกันใหม่ครับผม ไปหาหมายใส่ก่อน ผมว่าสิหยับขึ้นมาฝั่งทางนี้ครับที่นี่ หมึก มันสิเป็นจั่งใด ผมคิดว่าช่วงนี้หนูเริ่มหยับไปหาน้ำแล้วเนาะ เฮาก็ขยับลงไปนำน้ำเรื่อยๆลงไปเบิ่ง ไปครับผม กลับมาพ้อกันใหม่ครับผม EP ต่อไป สิหมานหรือบ่หมานจั่งมาเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับ